สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Gypsy By Jairerng นะคะ ก็กลับมาพบกับแม่หมอใจเริงอีกเช่นเคยนะคะ กับการทำนายดวงชะตาโดยทั่วไปด้วยไพ่ยิปซีเนาะคลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีธนูเนาะ ราศีธนูจะอยู่ในธาตุไฟนะคะ ซึ่งท่านที่เกิดราศีธนู ก็ได้แก่ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 14 มกราคมนะคะ การนับราศีของแม่หมอเนี่ยจะอ้างอิงจาก การเรียงตัวของดวงดาวบนท้องฟ้าหรือตามโหราศาสตร์ไทยนั่นเองนะคะ ใครที่จะสะดวกดูแบบราศีดูได้ หรือใครที่จะสะดวกนับแบบลัคนาก็ได้นะคะ ถ้าทราบเวลาเกิดที่แน่ชัดของตัวเองเนาะ หรือใครจะนับแบบสากล แล้วมาฟังแม่หมอรู้สึกว่าฟังแล้วตรง ฟังแล้วก็โอเคเข้ากับสถานการณ์ของคุณ อันนี้แม่หมอก็ไม่ได้ว่านะคะ แม่หมอจะมาอัปเดตความรักให้นะคะ ประจำเดือนสิงหาคม 2565 ทั้ง 3 สถานะเลยนะ คนโสด คนมีคนคุยแล้วก็คนที่เป็นแฟนกันแล้วนะคะ เดือนสิงหาคมนี้ชาวราศีธนูเป็นยังไงกันบ้างคะแม่หมอขอดู ชาวคนโสดก่อนค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ขอดูตัวตนหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง เก้าดาบค่ะ หนึ่งเหรียญนะคะ Ace of Pentacles นะคะThe Lover นะคะ ราศีธนูนะคะ แม่หมอขอเปิดให้ครบทั้ง 12 ใบก่อน The Star นะคะ Hangman นะคะ Wheel of Fortune นะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ King of Pentacles ค่ะ Four of Cups ค่ะ 6 ดาบค่ะ The Sun ค่ะ และ Page of Cups ค่ะ โอเค คนโสด สิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะคะสำหรับใครที่ โสดอยู่ไม่มีใครเข้ามาจีบเลย แม่หมอรู้สึกว่า หลายๆคนเนี่ยได้รับ แรงกดดันจาก รอบๆตัวเราหรือเปล่า จากญาติพี่น้องหรือ จากใครก็ตามในเรื่องของความรักของเราอะนะ คือถึงตัวคุณจะไม่มีแฟน ไม่มีใครมาจีบเลย หรือคุณจะทำตัวเรื่อยๆเปื่อยๆ แบบ ไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักอะไรแบบนี้นะ ถ้าใครสักคนนะคะ อยากจะมุ่งมั่นสร้างตัวเองอะคือ มันมีความแข่งขันกันสูงหรือเปล่าในรอบๆตัวคุณอะเนาะ มันก็เลยทำให้คุณอะนึกถึงเรื่องความรักเนี่ยเป็นสิ่งรอง นะคะ คุณอะอยากทำตัวเองให้ เก่งให้สู้กับคนที่ เรามีความรู้สึกว่า เราเอามาเป็นตัวเปรียบเทียบอะ จนคุณเองก็มีความเครียดนะในตัวของคุณเองนะ อันนี้สำหรับคนที่โสดเลยนะคะ โสดเลยและไม่คิดจะมีใคร ถามว่ามีคนเข้ามาขายขนมจีบให้คุณไหม มีนะ มี แต่ตัวคุณเองอะ แม่หมอมองดูว่าเหมือนคุณน่ะ ใส่บางอย่างลงไปในความคิดของตัวเองว่าการที่มีใครสักคนเข้ามาในตอนนี้เหมือนตัวคุณน่ะ ไม่พร้อมที่จะให้เขาเข้ามา มันเป็นความรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าเราไม่อยากมีความรักนะ แต่ว่าแรงกดดันในใจของเราอ่ะมันเอาชนะทุกอย่างไง คุณอยากมีบ้าน คุณอยากมีรถ คุณอยากประสบความสำเร็จ คุณ อยากเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในความคิดของคุณอะที่คุณใส่ลงไปในความคิดของตัวเอง หรือเป็นแรงกดดันจากญาติพี่น้อง จากพ่อแม่หรือจากใครก็ตามอะ ที่ เหมือน มาบอกคุณตลอดว่า ถ้าสมมุติว่าคุณยังเรียนอยู่นะ ต้องเรียนให้จบนะ อย่าเพิ่งมีความรักนะ ถ้าเรียนจบแล้วอะต้องมีงานทำที่ดีก่อนนะ ต้องมีเงินเดือนนู่นนี่นั่นก่อนนะ เหมือนกับถูกบีบอะว่าเราจะต้องประสบความสำเร็จก่อน เราจะต้องได้ความสำเร็จด้วยตัวของเราเองก่อน มันเลยทำให้คุณเนี่ยฝังใจจำแบบนั้นไง ฝังใจจำกับตัวเองว่าตราบใดที่คุณ ไม่มีความสำเร็จไม่มีความเพียบพร้อมคุณจะยังไม่มีความรัก และมันทำให้คุณมองว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยถ้าใครที่ด้อย ไปกว่าคุณ ถ้าใครที่หนึ่งถ้า อายุน้อยกว่าหรือหน้าที่การงานน้อยกว่าเงินเดือนน้อยกว่าหรือภาวะ ในทางสังคมหรือไม่ว่าจะเป็นวุฒิภาวะทางสังคมทาง ใดๆก็ตามถ้าดูด้อยกว่าคุณ อันนั้นคือ ไม่ได้อยู่ในตัวเลือกของคุณเลยนะ มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่เข้ามาแล้วดูมีความพร้อมมากกว่าคุณ ต่อให้อายุมากกว่าคุณหลายขุมก็ตามอ่ะอันนี้คือจะถูกพิจารณาเป็นอันดับต้นๆ แต่ใดๆแล้วก็ ต้องคนคนนั้นน่ะต้องสนองนิดเราได้ด้วยนะแบบว่าเข้ามาแล้วต้อง support นะ ชาวราศีธนูนะคะคือไพ่ประจำตัวขึ้นเป็น9ดาบ ช่วงนี้ตัวคุณเองเก็บทุกอย่างเก็บทุกเม็ดเก็บทุกรายละเอียดมาคิด ไม่ว่าจะอะไรก็ตามที่คุณคิดเอาไว้คุณอยากจะได้ คือบางทีอะเนาะมันเหมือนเราคิดมากไปเราก็เครียดอะนะคะ อาการนอนไม่หลับมีความเป็นไมเกรนอะไรแบบนี้เนาะ ชาวราศีธนูนะคะบางทีการที่เราคิดว่าเราอยากได้อยากดีอยากมี มันดีนะคะมันดีมันเป็นแรงผลักดันอีกอย่างหนึ่งแต่ว่า ถ้าเรากดดันตัวเองมากเกินไปมันจะทำให้เราใช้ชีวิตไม่มีความสุขนะคุณ เหมือนมองเห็นอนาคตมากกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้า บางครั้งเหมือนเราตั้งความหวังมากไปจนกลายเป็นการวาดวิมาน นะแล้วมันทำให้เราลืมมองสิ่งที่อยู่ตรงหน้าว่าเรามีอะไร นะคะ บางครั้งเรียนรู้กับการที่จะมีความสุขกับสิ่งที่เรามีอยู่ก็ได้นะชาวราศีธนูนะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เพิ่งโสดมา มันจะมีประเด็นนะ คนคนนั้นน่ะเขาอาจจะกลับมาอ้อนวอนขอร้อง ขอกลับมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณ หรือถ้าเลิกกันไปยังไม่ขาดมีโอกาสที่จะแบบ กลับมาค่ะกลับมาและ เขาอยากจะกลับมาเติมเต็มให้คุณน่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยมีร่วมกันมานะคะ คือคุณเองก็ไม่ได้ลืมมันไปนะเพียงแต่ว่า อาจจะมี อาจจะมีสิ่งที่เป็นบางอย่างอะบางสิ่งบางอย่างอะที่กีดกันไม่ให้พวกคุณได้กลับมาอยู่ด้วยกันแบบให้มันสมบูรณ์อะนึกออกไหมแต่ถามว่าเลิกขาดไปเลยไม่ได้ขาดเพราะว่า มันยังมีอะไรอะที่ยังผูกพันธนาการพวกคุณเอาไว้อะ ไม่ว่าจะเป็นความรักความห่วงใยที่เคยมีให้กันหรือลูก หรือเรื่อง เงินเรื่องทรัพย์สินหรืออะไรก็ตามที่ทำให้พวกคุณ ยังคงต้องไปจากกันไม่ได้ แต่ สิ่งที่แม่หมอมองเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ เหมือนกับ มันจะเป็นคำพูดของคนรอบๆตัวเราอะว่าการที่เรากลับมาหาคนคนนี้นะ คิดให้ดีนะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ เหมือนเขาเองก็ จะเรียกว่า ชักจูงเรา หรือพูดให้เรารู้สึกแบบไขว้เขวอะ ว่าเฮ้ย คิดดีแล้วเหรอที่คิดว่าจะกลับมาหาคนคนนี้หรือว่าอะไรแบบเนี้ย ถ้าอยู่กันไปแล้วมันมีแต่ปัญหานู่นนี่นั่นน่ะเธอก็ออกไปจาก ความสัมพันธ์ที่มันเดิมๆนี้เถอะเธอไปเริ่มต้นใหม่เถอะอะไรแบบเนี้ยอาจจะมีคนที่บอกแบบนี้นะคะ แล้วใจคุณเองอ่ะมัน move ไม่ได้ไง มันยัง move ออกจากเขาไม่ได้แล้วก็ มันมีความผูกพันธนาการกันหลายๆอย่างอ่ะก็เลย ทำให้เรารู้สึกว่าตัดสินใจยากจังเลยอ่ะคุณตัดสินใจไม่ได้หรอกตอนนี้นะคะ ยังคิดถึงเขามากอยู่นะ ถ้าจะคืนดีกันในระยะนี้ มีโอกาสนะคะมีโอกาสที่จะแบบทักแชทมาหากันได้หรือให้ความช่วยเหลือกันอยู่ ในเรื่องค่าใช้จ่ายหรืออะไรก็ตามแต่ แต่ว่าการที่ร่างกายเราอ่ะ อาจจะอยู่ด้วยกันแค่ใจไงแต่ตัวยังมาไม่ได้เพราะยังแคร์คนรอบข้างอยู่ นะคะ ทีนี้สำหรับคนที่เป็นคนคุยนะ คนที่เป็นคนคุยแม่หมอมองดูว่าคุณค่อนข้างที่จะคิดมากกับการที่แต่ละคนเขาเข้ามา เหมือนเราเอง เราคาดหวังจากคนที่เขาเข้ามาเนี่ยมากเกินไปหรือเปล่านะคะ คาดหวังอยากจะได้แบบนี้แบบนั้นแบบนั้นแบบนี้แต่เขาอะทำตามที่ใจเราปรารถนาไม่ได้ทั้งหมด เหมือนกับที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งคนที่แก่กว่าและคนที่อ่อนกว่านะ และมีทั้งคนที่มีแฟนแล้วด้วยเข้าหาคุณตอนนี้ ทีเนี้ยเราเองจะยับยั้งใจตัวเองยังไงไม่ให้ไปชอบคนที่เขา มีคู่อยู่แล้วล่ะ คือ นึกออกไหมเหมือนกับว่า คนที่อายุมากกว่าอ่ะโอเคคนนี้ดูเพียบพร้อมหน้าที่การงานโอเคแต่ดูนิ่งไปหน่อย เวลาพูดจากับเราเนี่ย เรารู้สึกว่าคำพูดคำจาการคุยกันอะ เหมือนคุยกันคนละเรื่องอะ มันดูไม่คลิก แต่คนที่เด็กกว่าเนี่ยทำไม เขายังดูเด็กอะเหมือนคุณอะต้องเป็นฝ่ายไปเอาใจเขา ไป take care เขา ซึ่งสิ่งที่คุณต้องการคือคนที่มา take care คุณคนที่มา support คุณ อย่างที่แม่หมอบอกถ้าเด็กกว่าคุณมากเกินไปดูไร้สาระอันเนี้ยคุณก็เอาไว้ที่หลังเลย แต่ไอ้คนที่มาโดนใจโดนตาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคลิกกลับกลายเป็นคนที่เขามีพันธะภาระผูกพันอยู่ เขาเอาทั้งตัวมาหาคุณไม่ได้ เอามาได้แค่ใจ หรือเอามาได้แค่สิ่งของหรือ เอามาได้แค่คำพูดที่หวานล้อมให้เราเนี่ย หลง ใจเราเนี่ยหลงตามเขาไปไง มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบ คิดวนเวียนอยู่อ่ะ เอาเลือกให้ดีนะคะเลือกให้ดีแต่มองดูแล้วทิศทางของการที่จะเป็นไปได้คือคุณถอยนะคุณเลือกที่จะถอย ถ้าคุณรู้ว่าใครสักคนหนึ่งที่เขามีใครอยู่แล้วเราเลือกที่จะถอยดีกว่าเพราะว่า มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ที่ของเรา เนาะ ก็ ยอมรับน้ำใจของชาวราศีธนูนะคะ ทีนี้ความชัดเจนเนี่ยอย่าเพิ่งถามหาเลยเพราะว่าใจเราอะเรายังวนลูปเดิมอยู่เรายังไปไหนไม่ได้ รอเวลาไปนะคะ Wheel of Fortune บอกว่ารอเวลา ถ้าตอนนี้คุณรับรู้แล้วว่าเขามีใครสักคนการตัดสินใจของเรามันตัดสินใจที่จะเลือกเขาไม่ได้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาเยียวยาความรู้สึกของคุณก็คือเวลา เนาะ หรือถ้าจะเอาตามหน้าไพ่ก็คือเงินนะคะ เงินการช้อปปิ้ง หรือการใช้เงินซื้อสิ่งของที่เราชอบอะมันจะเยียวยาความรู้สึกเราได้นะคะ ทีนี้ คนที่เป็นแฟนกันแล้วนะ คนที่เป็นแฟนกันแล้ว แม่หมอบอกเลยถ้าคู่ไหนช่วงเนี้ยคุณ ความเข้าใจกันน่ะ และการพูดคุยกันด้วยความเข้าใจกันน่ะ มันน้อยลงไม่ค่อยสื่อสารกัน หรือถ้าสื่อสารกันแล้วอะ คุณไม่สื่อสารกันโดยตรงแต่ เหมือนกับถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่อะนะคะ ถ้ามีการงอนกันอะ <laughs> คุณอาจจะแบบ แม่ฝากแม่ไปบอกเขาหน่อยว่าหนูอะ แบบนี้นะ หรือว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอก พ่อบอกเขาหน่อยนะว่าผมแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้ดูวุ่นๆอะ หรือสภาวะแวดล้อมโดยรวม เพื่อนหรือใครที่อยู่ในความสัมพันธ์กับพวกคุณอะ อยู่ในครอบครัวเราหรือคนรอบตัวเราอะนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณไปต่อกันค่อนข้างลำบาก โดยเฉพาะในเรื่องของการสื่อสารและการทำความเข้าใจกัน ในบางครอบครัวอาจจะมีเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้อง ในเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้คุณทั้งสองคนน่ะ ไม่ค่อยสบายใจ อาจจะเป็นไปได้ว่าอันนี้คือแม่หมอให้ยกตัวอย่างนะสมมุติพี่ชายของแฟนคุณ หรือคุณพ่อของแฟนมายืมเงินไปซึ่งเป็นส่วนของเราสองคน ที่ตั้งใจไว้ว่าจะเก็บหรือจะซื้อรถหรือจะตกแต่งบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขามายืมไปแล้ว ยังไม่ได้ส่วนนี้คืน แล้วพอ เรา ซึ่ง อาจจะเป็นภรรยาหรือสามีก็ได้พอออกปากคุยแล้วกลับมีความรู้สึกว่า แฟน เขาไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับการที่จะเคลียร์เรื่องตรงนี้ไม่ใช่ว่าเราแสดงอาการถึงความไม่พอใจอะไรนะคะเพียงแต่ว่าคุณอาจจะไปถามว่า คุณ เมื่อไหร่เงินก้อนนี้เราจะได้กลับคืนมาคุณพ่อจะคืนเมื่อไหร่คะ หรือพี่ชายคุณจะเอากลับมาคืนเราเมื่อไหร่คะเราจำเป็นที่จะต้องไปทำตรงนี้ตรงนี้นะหรืออะไรแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นความอึดอัดใจของคนที่อยู่ตรงกลางอะแล้วมันเลยกลายเป็นทำให้ไม่อยากคุยกันไง พอเจอหน้ากันแล้วมันก็เลยแคลงใจอะค่ะ มันอาจจะเป็นอารมณ์แบบนี้ มันอาจจะมีการแยกห่างจากกันนะสักพักหนึ่งนะคะ แยกห่างจากกันไปทำใจของเราให้มันสบายอะไรแบบเนี้ย แต่ถามว่าได้เลิกกันไหมไม่มีไพ่ของการเลิกกันนะคะ มีการเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไปเนาะ และก็อาจจะมีในเรื่องของลูกหรือ คือพวกคุณอะก็ยังอยู่บนเหตุผลอยู่กับการที่ว่า บางทีเวลาที่เราพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันลำบากใจอ่ะมันคุยกันไม่ได้เราก็ เก็บเรื่องนี้เอาไว้ก่อนละกันเนาะ พอเจอหน้ากันแล้วก็ ค่อยมาเคลียร์พลังงานกันใหม่ปรับทำความเข้าใจกันใหม่อะไรแบบเนี้ย ก็อาจจะไม่สามารถลบออกไปได้เลยเวลาที่เจอหน้ากันมันก็ยังทำให้เรานึกถึงเรื่อง แบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้ไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อยสะดวกใจเวลาที่เจอหน้ากันแบบเนี้ย เนาะอาจจะมีการแยกห่างกันไป ต่างคนต่างไปปรับความรู้สึกของตัวเองก่อนอะไรแบบเนี้ย ช่วงนี้นะคะ หรือ อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับแบบนี้นะคะอาจจะเป็นไปได้ว่าตัวคุณหรือตัวแฟน มีความไม่สบาย มีโรคเก่าโรคเดิมกลับมา หรือมีอาการนอนไม่หลับปวดเนื้อปวดตัวอะไรแบบนี้ได้นะคะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินเกี่ยวกับในเรื่องของการรักษาตัวก็เป็นไปได้ แต่ว่ากำลังจะหายนะคะเพราะว่ามีไพ่6ดาบปิดท้ายนะยังไงก็หายนะคะ ทีนี้สำหรับใครที่อยากจะมีลูกนะ ใครที่อยากจะมีลูก มีโอกาสนะคะ มีโอกาสนะแต่ว่าให้ระวังเรื่องสุขภาพร่างกายเราเวลาที่ท้องแล้วอะ มีอาการที่แบบเป็นภาวะที่ไม่พึงประสงค์นะคะมีภาวะไม่พึงประสงค์ อาจจะต้องดูแลรักษาร่างกายของตัวเองหน่อยนะภาวะไม่พึงประสงค์อะไรอย่างเช่น บางคนมีอาการปวดไมเกรนอยู่ตลอดเวลา ปวดหัว หรือถ้าท้องโตหน่อยก็ปวดหลังอะไรแบบนี้นะคะหรือ มีอาการของ โรค เบาหวาน มีอาการเบาหวานภาวะน้ำตาลสูง หรืออะไรแบบนี้นะคะที่มันจะมาแทรกอย่างเงี้ย เวลาที่จะทาน อะไรก็ให้ระวังนิดนึงนะคะอย่าให้มากไปหรือว่าอย่าให้น้อยไปนะ พยายามปฏิบัติตามที่แพทย์แนะนำละกันนะคะอันนี้สำหรับ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วอะเนาะ พยายามดูแลรักษาร่างกายของตัวเองให้ดีนิดนึงนะคะ มีโอกาสที่จะท้องได้เนาะ ก็ทีนี้จะขอดูไพ่สรุปนะคะ ขอดูไพ่สรุปนิดนึงเนาะ ชาวราศีธนูทั้ง3สถานะนะคะ นี่ Queen of Pentacles ค่ะ6เหรียญค่ะ King of Pentacles นี่ไงคะพวกคุณได้ไพ่ King 2ใบเลย ก็ยังไงซะความมั่นคงในทางอารมณ์ของพวกคุณน่ะนะก็จะเอาชนะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคือมีไพ่ King กับไพ่ Queen ขึ้นมาพวกคุณเป็นคู่กันไง พวกคุณเป็นคู่ที่สามารถให้อภัยกันได้แบ่งปันช่วยเหลือกันนะคะ หรือ อย่างที่แม่หมอบอกถ้าในส่วนที่เป็นครอบครัวถ้ามีภาวะของการที่มีเรื่องเงินมาเกี่ยวนะคะมีโอกาสที่จะได้คืนอยู่นะแต่ว่าก็ คนที่เขามาคืนเราเนี่ยอาจจะจัดสรรแบ่งสรรปันส่วนให้สักครึ่งนึงอะไรแบบนี้เหมือนเจอกันครึ่งทางแบบนี้นะคะ เนาะ ยังไงก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนานะคะทีนี้สำหรับคนที่เป็นคนโสดนะถ้า คุณมุ่งหวังถึงการที่อยากจะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีนะคะมีโอกาสที่จะสำเร็จนะมีโอกาสที่จะสำเร็จ แต่ถ้าสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ใหญ่เกินตัวเราไปอะไรแบบนี้หรือ ราคาสูง คุณอาจจะได้มาแบบการผ่อนแบ่งจ่ายอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งในตอนนี้เราไพ่ประจำตัวเราอาจจะเป็น Queen of Pentacles นะแต่อนาคตเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็น King of Pentacles ได้นะ แต่ มันต้องใช้ระยะเวลาค่ะมันต้องรอให้เวลาผ่านไปก่อนในตอนนี้เรารู้สึกเหมือนเราเป็นเด็กไงเหมือนเรายังเด็กเหมือนเรายังภาวะในการที่จะใช้จ่ายอะไรแบบตามที่เราคิดคาดหวังเอาไว้อะ วางแผนเอาไว้อะอยากมีบ้านอยากมีรถอยากเรียนให้จบอยากมีงานอยากมีเงินเดือนอะไรแบบเนี้ย ตอนนี้ตัวเราเองอาจจะยังเป็น พูดถึงถ้าเป็นควีนเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยหน้านะคะ แต่อาจจะสู้คิงไม่ได้เนาะซึ่งอันนั้นในอนาคตคุณจะเป็นแบบนี้ได้แต่คุณต้องรอเวลา นะคะ ทีนี้ถ้าใครที่ เจอคนที่เขามีเจ้าของมาแล้วแล้วเราเนี่ยไปผูกสัมพันธ์ทางความรู้สึกกับเขาเรียบร้อยแล้วนะคะแม่หมอมองดูว่า โอกาสที่เขาจะได้กลับไปหาครอบครัวอยู่กันเป็นคู่กันของเขาเนี่ยก็สูงแต่เขาก็ยังจะแบ่งความรู้สึกมาทางเราอะนึกออกไหม แต่อาจจะสำคัญน้อยกว่าทางนู้น ยังไงก็พิจารณาให้ดีนะคะเพราะว่า จริงๆแล้วตัวคุณเองอ่ะก็พร้อมที่จะ move ออกจากตรงนี้นะ move ออกไปเพื่อไปเจอสิ่งที่ดีกว่าเพราะที่เนี่ยมันไม่ใช่ที่ของเรา อ่ะในอนาคตถ้าคุณ move ออกไปได้นะ คุณจะเจอคนที่พร้อมที่จะเข้ามา เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตคุณแชร์ทุกสิ่งทุกอย่างกับคุณ และทำให้เราเนี่ยเป็น ไม่ต้องเป็นที่หนึ่งไม่ต้องเป็นที่สอง แต่เป็นแค่คนเดียวของเขาอะ และมีโอกาสที่จะเป็นคนที่อายุมากกว่าด้วยนะยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะ ทีนี้คนที่เป็นคนคุย ถ้าสิ่งที่คุณปรารถนา ยังไม่ได้อย่างที่เรา คาดหวังเอาไว้นะคะ ในอนาคตนะ ในเรื่องของการที่จะมีใครสักคนมาเป็นตัวจริงของคุณนะคะแม่หมอมองดูว่าคุณมีโอกาสที่จะพิจารณาใครสักคนในหนึ่งในจำนวนนั้นที่เข้ามาหาคุณในตอนนี้นะ คุณอยู่ในช่วงของการพิจารณาอยู่แต่พิจารณาให้ดีนะระวังคุณจะแบ่งไปให้สองคนด้วยนะคะ ระวังจะแบ่งไปให้คนสองคนด้วยนะ ก็ ลองคิดดูให้ดีแล้วกันว่าคนไหนที่เข้ากับคุณได้มากที่สุดแล้วกันเนาะ นะคะ ทีนี้คนที่เป็นแฟนอย่างที่แม่หมอบอกโอกาสที่พวกคุณจะกลับมาตกลงกันด้วยความเข้าใจมันมีเนาะมีสูงนะคะ จบแบบ happy ending ได้เพราะว่าถ้าเป็นในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องเงินทองหรือว่า เรื่องผลประโยชน์อะไรแบบนี้มีโอกาสที่เราจะได้คืนมาสักครึ่งหนึ่ง เจอกันคนละครึ่งเพื่อให้สถานการณ์ทุกอย่างมัน เป็นไปได้ด้วยดีอะไรแบบเนี้ย นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะคะทั้ง3สถานะเลยเนาะ ถ้า การทำนายใดในไพ่เนี้ย ถ้ามีคำทำนายที่ดีๆนะคะ แม่หมอขอให้เกิด กับ ชีวิตของพวกคุณจริงๆเนาะ ขออวยพรนะคะแต่ว่าถ้ามีคำทำนายไหนที่ฟังแล้วรู้สึกไม่สบายใจให้คุณทิ้งเอาไว้ตรงนี้เลย นะคะเพราะว่ามันเป็นเพียงการทำนายดวงชะตาโดยรวมโดยทั่วไป แม่หมอไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะ นะคะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วน เกิดขึ้นตามกรรม มีกรรมเป็นตัวกำหนดกรรมมุนาวัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมสิ่งเนี้ย นะคะกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอไม่มีใครปฏิเสธกรรมได้ เพราะฉะนั้นอย่าให้ไพ่เพียงแค่10กว่าใบมาตัดสินชีวิตของคุณทั้งหมดได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่การกระทำหรือกรรมของตัวเราเอง ทำดีก็จะได้รับสิ่งที่ดีตอบแทนกลับมา แต่ว่าถ้าทำสิ่งที่ไม่ดี สิ่งนั้นก็ย่อมจะตอบแทนกลับมาเหมือนกันไม่ช้าก็เร็วนะคะ ไม่มีใครปฏิเสธกรรมได้อย่างที่แม่หมอบอกเนาะ นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวราศีธนูธาตุไฟนะคะ ทั้ง3สถานะเลยเนาะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอเช่นกันนะคะ กดไลค์กดแชร์และก็กดกระดิ่งติดตามเอาไว้เนาะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแม่หมอนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ในทุกๆเดือนเลยอะเนาะ นะคะ ก็จะขอจบการทำนายดวงความรัก ของชาวราศีธนู ประจำเดือนสิงหาคม 2565 เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ